กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน อ้าวไม่ใช่ ก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟน อาร์ โอ วี ทุกท่านนะครับ มาอยู่ในเกม อาร์ โอ วี พบกับผมมิสเตอร์ดุกดิกนะครับ เรามาอยู่ในโหมด อ่า มาเล่นโหมดจัดอันดับนะครับ เรามาเลือกเริ่มกันเลยนะครับ ไม่รอช้า อ่า จะเล่นตัวอะไรดี คงไม่พ้นคิวก็อต อ่า โอเค ตอนนี้มี Assassin สอง เอาแวน เล่น mage ดีไหม มี mage แล้ว ลิปโป้ อ่า <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ มา จะไหวไหม แต่ชอบตีเร็ว คิวก๊อตนี่แหละครับ ตัวโปรดตัวรัก ชนะที่ป้อมครับ ตอนนี้เน้นชนะไว้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับช่อง YouTube น้องใหม่ มิสเตอร์ดุกดิกนะครับ งบจำกัดนะครับ ใช้อัดจากมือถือเท่านั้นนะครับ เสียงไม่ชัดภาพไม่ชัดอะไรไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอ้โห คิวก๊อตคู่ มา จุดประสงค์อยู่ที่คิวก๊อตแล้วล่ะครับ
Welcome to Arena of Valor.
อัดรองเท้า รองเท้าตีไว้ก่อน
Prepare to engage.
อ่า ผมไปเลนล่างกับแวนนะครับ ให้ลิโป้ ลูบู ลูบู ไปอยู่ อ้าว เยอะเลย โอ้ สี่ อุ้ย เยอะเลย ทั้งสี่ตัว
Keep an eye on our might golem. I need backup.
ต้องให้กูแคมป์ เก็บให้หมด
An enemy
คิวเลนเก็บให้หมดครับ
defeated.
โอ้โห บนสบายเลย
An ally has been defeated.
โอ้โห เยอะแท้
Under the sea.
อีกแล้วนะครับ ตายก่อนอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่แท้ง
Dragon and Slayer have appeared.
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอเขา น่าจะรอเขาตีลังกา นี่ไง
You have defeated an enemy.
นี่คือกับดัก สวย น่าจะได้ป้อมนะครับ เราต้องไปตีป้อมเลย ไม่แตกให้รู้ไป
Your team has destroyed a tower.
Under the sea.
โอเค ถือว่าเข้าขากันดีนะครับกับแวน เข้าใจกัน ว่าแบบว่าจะเอาอยัางไง <laughs> บอกรอแต่ตัวเองออกก่อนแล้ว อ่า งั้นไม่มีใครมาก็ป้อมสิครับ
Retreat! Retreat!
ไปแตกแตก
Team has destroyed a tower.
โอเค
Rally! An enemy has been defeated.
โอ้คิวเลนก็ยังโหดอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ตัวไหนโหดบ้างนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่น ก็ส่วนมากก็เล่นได้ที่ละวันนะครับ ไม่ได้เล่นแบบจริงจัง
Defeated an enemy.
Double kill. An ally has been defeated.
อะไร อย่ามาแย่ง อย่ามาแย่ง ทีมเขาพลาดนะครับที่ไม่มากันข้างล่าง ไปบวกแต่ข้างบนกัน มาทำไม อ่า ปล่อยให้โป้ฟาร์มบนคนเดียวสบายเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
พลาดอีกแล้ว
I will drown you with your own blood.
An enemy has been defeated.
อะไร
Your team has destroyed a tower.
อ้าว
An enemy has been defeated.
อืม ปล่อยครับ ไปละ
Your team has destroyed a tower.
อะไรอย่ามายุ่งกับผม
Ultimate.
ปล่อยคิวเลนเข้าไปนะครับ
Slayer has been defeated.
เกมนี้น่าจะจบไว้อยู่นะครับ ถ้าทีมยังเล่นยังประมาณนี้ อ้าว ไม่มีใครมากันละบนก็เสร็จโจรครับ
An ally has been defeated. Onslaught.
นั่นไง
Double kill.
โจรเน้นป้อม
Your team has destroyed a tower.
มาก็ไปครับ
Has been defeated.
อย่าไปอยู่บวกกับเขานะครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เอ๊ะโซนเมดเหมือนเล่นไม่เป็น เมดเหมือนเขา ไม่ค่อยอยากเล่นนะครับ น่าจะทะเลาะกับทีมอะไรหรือเปล่า
Has been defeated. Retreat!
An ally has been defeated.
โอ้ย แค่นี้ครับ แค่สะกิด มามามา
Under the sea.
สามเดือนไม่ไหว เอาสิ
An enemy has been defeated.
ไปกับเขาสิ จริงๆมันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วครับแต่ตี้เขามาทั้งหมดแล้ว เราได้แค่โยกครับตอนนี้
Ultimate.
นั่นแหละ
Team has destroyed a tower.
ตามไม่ทันนะครับ เออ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  เพื่อ ทันเลย <laughs> อ่ะได้ป้อมถือว่าคุ้มครับแลกชีวิตเองกับป้อม เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ เราเน้นป้อม อ่าข้างบนล่างก็เอาได้อีกป้อมครับ
Destroyed a tower.
ตรงกลางแวนปล่อยป้อมอยู่ครับ แตกสามป้อม โอ้ตอนแรกถือนึกว่าจะแพ้แล้วครับ อืม กลับมาพลิกชนะ
Towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
ก่อนดูก่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อืมถูกละ
Bring me a worthy foe!
An ally has been defeated.
ก็ คิวส่วนมากก็คิวกันไม่เยอะนะครับเนี่ยสิบหกสิบห่างกันไม่เท่า
An ally has been defeated.
ไหร่แต่คือพอดีเน้นป้อมนะครับ เกมพวกนี้มันเอ่อถ้าเน้นป้อมมันก็มีสิทธิ์ชนะ โอ้โหไล่กันมันเลยครับ อ่าไม่ได้ต่อละ เหมือนจะมีอะไรกันหรือเปล่านะในในทีม
I'm the captain now!
ชื่อต่างชาติชื่อจีนก็อาจจะเป็นคนไทยเล่นนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมากมาย พอดีก็เออ เล่นมั่งไม่เล่นมั่ง โดนมาสิ เมื่อกี้ไล่ใคร
Enemy. An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ไล่ใคร โอ้คิวเลนเขาก็ไล่ให้สุดจริงๆนะครับมาดิ ไม่สวนนะสวนป้อมครับ
An enemy.
ชนะป้อมอีกแล้ว <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับก็ อ่าอ้าววันนี้ตานี้ได้ เอ็ม วี พี นะครับ มาอวดหน่อยขออวดหน่อย อ่าคิวก็อตนะครับ ขึ้น เอ็ม วี พี อ่ะมันปกติอยู่แล้วคิวก็อต ดูตารางนะครับ เอ็ม วี พี นะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่าถือว่าโอเคนะทั้งคิวทั้ง อ่าไปได้คิวตรงที่อ่า double kill เมื่อกี้แหละครับถึงทำให้ M อ่าค่าขึ้นสูง อ่าสูสีครับกับคิวเลนแต่คิวเลนเขาเน้นคิว คิวเยอะไปหน่อย แต่ไม่เน้นอย่างอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ